ครับเด็กๆชั้นป หนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับใกล้จะสิ้นเทอมแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยได้เรียนจบหน่วยกันไปแล้วนะครับเทอมที่หนึ่งนะครับของทฤษฎีนะครับเรื่อง คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับให้นักเรียนไปทบทวนบ้างนะครับเอาล่ะทีนี้วันนี้คุณครูก็จะมีภาคปฏิบัติมาให้นักเรียนทำอีกแล้วนะครับเราก็จะเรียนภาคปฏิบัติจนถึงสิ้นเทอมเลยนะครับเพราะว่าเราเรียนจบทุกหน่วยแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีนะครับเอาล่ะนักเรียนวันนี้เราก็เข้าไปที่โปรแกรม Paint กันเลยนะครับ อ่าเราเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับครั้งที่แล้วคุณครูพาทำนก Angry Bird ไปหรือยังครับ ตัวสีแดงนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาทำ ศัตรูของเจ้า Angry Bird กันนะครับก็คือเจ้าหมูสีเขียวนั่นเองนะครับนักเรียนเคยเล่นเกม Angry Bird ไปแล้วใช่ไหมครับอ่าทีนี้มาดูนะครับว่าเจ้าหมูเราจะทำยังไงนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนเลือกวงกลมมาเลยนะครับ วงกลมอ่า ใช้เส้นสีดำนะลูกใช้เส้นสีดำนะครับ ทำวงกลมอาจจะไม่ต้องกลมมากนะครับอาจจะเป็นวงรีนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าหมูตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับเดี๋ยวเราทำเป็นวงรีนะครับทำเป็นวงรีกันนะครับ เอาล่ะพอได้วงกลมมาแล้วเราก็ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนรูปทรงนะครับเราใช้วงกลม เลือกมาเลยนะครับเลือกมาเลยทำเป็นวงรีเหมือนกันรูปคล้ายๆไข่นะครับเดี๋ยวเราจะทำหูของเจ้าหมูกันนะครับ ทำเยื้องๆมาทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนิดนึงนะครับ อ่าทำเยื้องๆมาด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำมงกุฎเจ้าหมูกันนะครับ เอาละต่อไปเราก็เอา ยางลบนะครับลบในสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะใช้นะครับในสิ่งที่ไม่ต้องการที่จะใช้ก็คือ ส่วนขอบของหัวนั่นเองนะครับลบไปเลยนะครับ ในที่นี้คุณครูใช้การขยายภาพนะครับเพื่อที่จะให้ทำงานได้ละเอียดมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับนักเด็กๆค่อยๆลบนะลูกค่อยๆลบนะอย่าให้เส้นมันขาดนะลูกเดี๋ยวกลายเป็นเส้นลวดแล้วเวลาเราลงสีสีมันจะเลอะเทอะนะครับ อ่าทีนี้ก็ลบส่วนนี้ไปนะครับ อย่าสับสนนะลูกลบส่วนที่เป็นขอบไปแล้วก็ส่วนข้างล่างไปนะครับ อย่าลบเพลินจนมันเส้นขาดนะลูก อ่าลบให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ดูอ่าเรากลับมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้หูมาลักษณะนี้นะครับอาจจะทำไม่เท่ากันก็ได้นะครับ เพราะว่าหูเจ้านกอ่าหูเจ้าหมูใน Angry Bird เนี่ยหูไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับทีนี้ให้เรามาเลือกวงกลมเหมือนเดิมนะครับ อ่าทำเป็นวงกลมลักษณะอย่างนี้นะครับทำเป็นสองวงนะลูกทำเป็นสองวงนะอ่า ต่อไปเราจะมาทำมงกุฎเจ้าหมูกันนะครับ โดยเลือกที่เส้นยืดนะครับเส้นยืดก็คือเส้นที่เราสามารถที่จะยืดได้นะครับกดเข้าไปนะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับ อ่าทีนี้เราลากจากล่างขึ้นบนนะครับล่างขึ้นบนลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ แล้วยืดเข้าไปข้างในนะครับยืดออกอย่างนี้ ยืดออกมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับไม่ต้องยืดมากนะครับเอามาคลิกตรงส่วนโค้งเลยหนึ่งครั้งกึ๊กอ่า ส่วนที่สองนะครับเราก็ลากจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมนะครับ ล่างจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมดูนะครับล่างจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืดเข้าไปด้านในอย่างนี้คือยืดเข้าไปด้าน ซ้ายมือนะครับตรงข้ามกับด้านเมื่อกี้นี้กดคลิกนะครับคลิกหนึ่งครั้งคลิกตรงส่วนที่โค้งนะครับไม่งั้นมันจะเบี้ยวนะลูก เอาละทีนี้ต่อไปเรามาเลือกเส้นตรงนะครับเลือกเส้นตรง ลากไปเลยนะครับให้มันเหมือนมงกุฎนะครับอ่า ลากปึ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากส่วนแหลมๆลงมาแบบนี้นะครับ เส้นสุดท้ายเราก็ลากขึ้นไปอย่างนี้นะครับอ่า เดี๋ยวลบออกตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันเลอะเทอะเดี๋ยวภาพเราเลอะเทอะนะครับลบออกไปก่อน เอาละทีนี้พอได้มงกุฎมาแล้ว เราก็ตกแต่งมงกุฎของเจ้าหมูตัวนี้โดยการเอาวงกลมนะครับวงกลมมาใส่สักสามวงนะครับใส่สามวง แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับอ่า หรือใช้เป็นสองวงก็ได้นะครับใช้เป็นสองวงก็ได้ถ้ารูปมันใหญ่นะครับใช้เป็นสองวงก็ได้อ่าตกแต่งมงกุฎของเจ้าหมูนะครับเอาละทีนี้ ต่อไปต่อไป เรามาเลือกวงกลมเหมือนเดิมนะครับจะทำจมูกของหมู นี่ทำวงรีใหญ่ๆเลยนะครับทำวงรีใหญ่ๆเลยหมูตัวนี้จมูกใหญ่ๆนิดนึงนะครับหมูเจ้า Angry Bird นะครับหมูในเกม Angry Bird หมูตัวสีเขียว นะครับเอาล่ะทีนี้เราก็ทำเป็น รูจมูกทั้งสองนะครับรูจมูกของเจ้าหมูทั้งสองนะครับเอาละทีนี้ เรามาทำส่วนของตานะครับตาของเจ้าหมูเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะอยู่อยู่ห่างๆกันอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ พยายามอย่าให้เส้นตาชนอย่างนี้นะครับต้องให้ห่างๆกันนะครับเพราะเวลาเราลงสีเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะมีปัญหานะครับ ทำเป็นตาห่างๆนะครับ ทำอีกข้างหนึ่ง แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย เอาล่ะทีนี้เราก็ทำลูกตานะครับลูกตาของหมูตัวนี้มันจะติงตองนิดนึงนะครับ ด้านหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับด้านหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้นะครับ อ่าดูนะครับ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ด้านหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้นี่ตาดำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ชิดขวานะครับมันจะอยู่ชิดขวาอย่างนี้นะครับเหมือนเหมือนหมูติงตองนะครับเอาละทีนี้ ต่อไปทำคิ้วให้มันนะครับทำคิ้วมันทำยังไงนะครับให้นักเรียนมาเลือกที่เส้นโค้งนะครับเส้นยืด โค้งนะครับแล้วนักเรียนมาเลือกขนาดของเส้นสุดท้ายเลยใหญ่ๆเลยนะครับ อ่าทีนี้ดูนะครับทำยังไง ลากตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้งขึ้นไปอย่างนี้ นะครับปึ๊บอ่า ต่อไปเราก็ลาก อ่าไม่ใช่นะครับต่อไปเราก็ลากอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้งขึ้นอย่างนี้ คลิกที่ส่วนโค้งนะครับอ่ะส่วนไหนที่เราไปต้องการเราก็ลบออกไปก่อนเดี๋ยวมันภาพเราจะเลอะเทอะนะครับ เอาละทีนี้ ต่อไปขั้นตอนการทำปากนะลูกขั้นตอนการทำปากนะ เราก็ต้องมาเลือกเส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราอยู่เส้นสุดท้ายใช่ไหมลูกให้เรากลับมาที่เส้นที่ สามนะครับมันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนะครับให้เรามาเลือกเส้นที่สามนะลูกเส้นที่สามนะ อ่าต่อไปเราจะทำปากนะครับโดยการลากจาก ซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาของมุมจมูกของมันนะครับยืดออกมาอย่างนี้นะครับยืดมาอย่างนี้ คลิกไปตรงที่ส่วนโค้งนะครับก็จะได้เจ้าหมูที่มันยิ้มเยาะเย้ยละนะครับเอาละทีนี้ส่วนสุดท้ายส่วนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงสีกันนะครับอ่ะก่อนลงสีอีกส่วนหนึ่งนะครับเราที่มาเลือกที่ พู่กันนะครับพู่กันนะครับเดี๋ยวเรามา ทำเป็นส่วนนี้นะครับ ทำเป็นส่วนนี้สีดำ อ่าลากเส้นโค้งมาแบบนี้นะครับ เอาล่ะทีนี้ลงสีดำก่อนนะลูกมาเลือกที่ถังสีเลยแล้วก็เราหนูสังเกตตรงนี้นะลูก เด็กๆสังเกตตรงนี้นะว่ามันเป็นสีดำหรือยังนะครับเป็นสีดำนะลูกเราจะมาใส่ส่วนของเป็นสีดำก่อนส่วนแรกก็คือหูทั้งสองข้าง ส่วนที่สอง ลูกตา ส่วนที่สามด้านข้างตรงนี้นะครับส่วนที่สี่ส่วนของรูจมูกนะลูกอ่า ต่อไปต่อไปให้มาทำสีมงกุฎนะลูกทำสีมงกุฎกันนะครับ เราอยู่ที่ถังสีอยู่นะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเลือกสีเหลือง อ่าใส่มงกุฎ ส่วนตัวนี้ใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนที่ตกแต่งมงกุฎใส่เป็นสีน้ำเงินนะลูก อ่าทีนี้นะครับทีนี้เราจะมาใส่สีของตัวหมูนะลูกอ่าเด็กๆเข้ามาตรงนี้กันนะครับเข้ามาตรงนี้กันนะตรงที่ edit color เห็นไหมที่มันเป็นหลายๆสีคลิกเข้าไปมันจะมีสีให้เลือกมากมายเลยในที่นี้คุณครูเข้ามานะครับเราจะมาเลือกสีเขียวเข้มและเขียวอ่อนกันนะครับเขียวเข้มและเขียวอ่อนกันอ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นเขียว เขียวเข้มนะลูก นี่นี่เป็นส่วนของสีเขียวนะนี่นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตตรงลูกศรถ้าเกิดว่าเราลงมาข้างล่างตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวเข้มถ้าเกิดขึ้นบนตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวอ่อนนะลูก ให้เราสังเกตให้ดีนะครับให้เราสังเกตให้ดีนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเมาส์มาเลือกตรงโทนสีได้นะครับถ้าอยากได้สีสว่างสว่างหน่อย ก็มาเลือกตรงโทนสีที่มันเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนะ อ่า พอเลือกได้แล้วก็กดโอเค ในที่นี้นะครับ คุณครูได้อ่าพอกดโอเคแล้วสีที่เราเลือกมันก็จะมาอยู่ตรงส่วนนี้นะลูก เราก็ ดูที่ถังสีนะครับ แล้วก็มาดูที่ Color หนึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อได้สีเขียวแล้วเรากดเข้าไปเห็นไหม มันก็จะได้สีเขียวเข้มนะลูก ต่อไปต่อไปเราก็มาหาสีเขียวอ่อนกันนะครับ โดยที่เข้าไปที่ Edit Color เหมือนเดิมนะครับ ลูกศรเรามาสีเขียวเข้มใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปด้านบนสีมันก็จะอ่อนนะครับ กดโอเคเข้าไปเห็นไหม เราก็จะได้สีเขียวอ่อนมานะลูก สีเขียวอ่อนมา เอาระบายตรงไหนลูก ระบายตรงจมูกของมัน และก็ตรงปากของมัน เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็จะได้หมูเจ้าหมูแองกี้เบิร์ดมาที่เป็นศัตรูของนกแองกี้เบิร์ดนะครับ ทีนี้ให้เด็กๆตกแต่งตามใจชอบเลยว่าจะตกแต่งแบบไหนนะลูก ตกแต่งตามใจชอบของเราเลยนะครับ อาจจะเอาก้อนเมฆมาตกแต่งก็ได้นะครับอ่ะ เรามาเลือกที่รูปทรงก้อนเมฆนะครับ แล้วก็ มาเลือกสีดำนะลูก เลือกสีดำนะ อ่า ปึ๊บ ตกแต่งเลยให้สวยงามนะครับ อ่า ตกแต่งให้สวยงาม อ่ายังลบลบส่วนนี้ไปจะได้ดูเหมือนก้อนเมฆนิดนึงนะครับ ยังลบลบไปเลยนะครับ อย่าลบเพลินนะ เดี๋ยวถ้าเส้นขาดเดี๋ยวเส้นมันรั่ว เวลาเราลงสีสีมันจะเลอะเทอะนะลูก อ่า ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย เอาล่ะทีนี้ก้อนเมฆมันมันก็เป็นสีขาวใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปเติมสี เราก็แค่คลิกที่ถังสีนะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเป็นสีพื้นในที่นี้ครูเลือกสีฟ้านะครับ กดเข้าไปเลย เห็นไหม เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่า ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ วันนี้คุณครูต้นก็มีเพียงเท่านี้นะลูก สวัสดีครับ